สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ ใส่สวิตช์ไฟรุ่น สอง ทางของ Gratia นะครับ สวิตช์ไฟรุ่น สอง ทางก็ง่ายๆครับผมจะมีสาย สอง เส้นก็คือสาย two way ถ้าเราแกะมาจากบล็อก แล้วสาย two way มี หก เส้นนะครับ เราใช้แค่คู่เดียว เราจะไม่ใช้หลายคู่นะครับ สายไฟนะครับเราจะเริ่มที่สายแรกนะครับ จะมีไฟก็คือสาย L นะครับ จะมีเป็นเมนไฟ นะครับ สายที่ สอง จะเป็นสายหลอดไฟนะครับ แล้วก็สายคู่ two way ก็คือ หนึ่ง กับ สาม นะครับ สายเส้นแรกนะครับ เข้าที่ช่องคอมนะครับ แล้วก็สายเส้นที่ สอง เข้าที่ช่อง L นะครับ ต้นสายกับปลายสายต้องเข้าเหมือนกันนะครับ ช่องคอมนะครับผมต้นสายก็จะเข้าคอมเหมือนกัน ปลายสายเข้า L อันนี้ก็จะเข้า L เหมือนกันนะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยจะเข้าเหมือนกัน นะครับ ส่วนสายเมนไฟเราจะเข้าที่ L เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสายคู่นี้จะเป็นสะพานไฟไปหาสวิตช์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม พวกนี้จะเป็นสายของหลอดไฟที่เข้าไปหาที่หลอดนะครับผม เรียบร้อยนะครับ พอเราต่อสายไฟเข้าหากันเรียบร้อยแล้วลักษณะ ลูกค้าของสวิตช์ไฟลูกค้าจะเปิดได้แค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งที่มีสายหลอดไฟเท่านั้น ฝั่งนี้จะไม่สามารถเปิดได้เลย คราวนี้เรามาทำวิธีการลิงก์ข้อมูลหากัน ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราใช้นิ้วกดค้างไปที่สวิตช์ไฟที่สามารถเปิดไฟได้นะครับ เรากดค้างไปเลยนะครับ เขาจะมีเสียงหนึ่งตึ๊ด เรามากดรับที่สวิตช์ ตัวนี้นะครับ โดยใช้ใช้นิ้วแตะเฉยๆครับ สวิตช์ไฟจะกดได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีสายหลอดใส่เข้าไปใช่ไหมครับ ตัวที่สองก็เหมือนกัน แล้วก็กดค้างเอานิ้วแตะไปเลยครับ นี่ครับ เราจะสามารถเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราจูนผิดใช่ไหมครับ เราอยากจะล้างค่าของเขา วิธีการล้างค่านะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เรากดไปที่ สวิตช์ที่เราเปิดไฟติด หรือว่าที่มีสายหลอดนะครับ เรากดเลยหนึ่งครั้งไม่ต้องเอามือออกนะครับ ให้เขาดังสองครั้งคือการล้างค่าของสวิตช์ไฟแล้วครับ เห็นไหมครับ ผมจะกดฝั่งนี้ไม่ติดเลย แต่ฝั่งนี้ยังติดอยู่เพราะเขามีสายหลอด ตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจูนผิด เราต้องการจูนใหม่ เราต้องเอานิ้วกดค้างให้เขาดังสองที เราถึงจะปล่อยมือออกครับ เห็นไหมครับ กดหนึ่งครั้งคือการลิงก์ข้อมูลหากัน กดสองครั้ง กดค้างคือการล้างข้อมูลทั้งหมดครับ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ครับ